สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเก็บกระเทียมอีกจ้ะ พอดีหมู่คนจีนเพิ่นมาหาเนาะจ้ะ สิพากันเฮ็ดกับข้าวกินนำกัน ตอนแรกว่าสิ สิเก็บดอกกระเทียมไปซุปแป้งทอดบัดเอาใส่ไอ้แกงเขียวหวานไปแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยสิเฮ็ดใหม่อีกรอบจ้ะ มาจ้ะไปเก็บนำกัน นี่จ้ะ เริ่ม เริ่มเป็นดอกแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่เดี๋ยวสิเอาดอกให้มึง นี่จ้ะ นี่ดอกเนาะจ้ะ ดอกบานเหรอหลายอยู่จ้ะนี่ หลายหลายจ้ะ พูน หลายคักจ้ะเต็มไปหมดเลย ว้าว หลายคักจ้ะนี่ มื้อนี้สิตัดตัดเอาเลยจ้ะเพราะว่าสิเอาเทิงใบแล้วก็เอาเทิงดอก เสียไปเฮ็ดกุนช่ายป่าลองเบิ่งเนาะจ้ะแล้วก็ดอกก็สิลองไป ซุปแป้งทอดมึงโอเคจ้ะ ชาลอนเฮีย เดี๋ยวเอากล้องให้หมู่คนจีนเพิ่นถ่ายรูปตอนตัดกระเทียมให้เนาะจ้ะ แต่ว่าพอดีเพิ่นไปกดปุ่มหยังผิดบ่จ้ะก็เลยกลายเป็นประมาณนี้จ้ะ ที่นี่คิดว่าสิฟ้าวตัดอยู่แล้วจ้ะเว้ากันไว้ว่าเดี๋ยวฟ้าวตัดสิเอาจักสี่ห้าหกกอเนาะจ้ะพอดีไอ้มันเกิดเป็นกอๆอยู่แล้วจ้ะแต่ว่าเพิ่นไปกดปุ่มหยังผิดบ่จ้ะก็เลยกลายเป็นประมาณนี้ ก่อนหน้านี้ก่อนสิมาตัดกระเทียมพากันไปย่างทะเลจ้ะ ตอนแรกก็ม่วนอยู่จ้ะ พอขาสิกลับย่างไปโดนๆแล้วมันเริ่มหนาวเนาะจ้ะก็เลยพอมาสิมาเก็บกระเทียมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสิฟ้าวเก็บ ก็เลยออกมาประมาณนี้ล่ะจ้ะ ไปอีกหม่องเนาะจ้ะมาสิพาไปต่อบัดนี้ หลายคักจ้ะ งามๆจ้ะนี่ แป๊บเดียวเต็มตะกร้าจ้ะ นี่ เต็มตะกร้า ไป ดอกซากุระต้นนี้อยู่ข้างบ้านจะงามงามจ้ะกำลังบานพอดีเลย อันนี้ในมื้อเดียวกันเนาะจ้ะเฮ็ดกับข้าวเที่ยงไปก่อน จาก กระเทียมดอกกระเทียมที่เก็บมาคราวที่แล้วกับดอกแมกโนเลียเนาะจ้ะ พอดีหมู่คนจีนเพิ่นอยากกินแกงเขียวหวานจ้ะเพิ่นซื้อไก่มานำเพิ่นว่าเฮ็ดแกงเขียวหวานให้แหน่สิเอาไปให้เด็กน้อย เมืองนอกลองกินเบิ่งเนาะจ้ะเด็กน้อยเป็นคนจีนเพิ่นอยากเอาไปให้กินเบิ่งอันนี้เป็นสูตรง่ายๆเนาะจ้ะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดประมาณว่าแบบ บ่ต้องตามสูตรเป๊ะๆมืออาชีพปานใดเนาะจ้ะ ผสมกับกะทิกับ เครื่องแกงแล้วก็ ไก่ ผัดให้สุกเลยจ้ะ ผัดสุกแล้ว
I think that's it. Just let this one cook and then
เดี๋ยวเราค่อยมา เติม ไอ้อย่างอื่นไปเนาะ จ้ะ
and then you can eat.
พอดีมีต้นหลีก เหลือแหน่ในสวนก็สิเอาใส่จ้ะ เติมกะทิไปเรื่อยๆจ้ะ ค่อยๆเติมไปเนาะจ้ะบัดนี้เรามาใส่ดอกกระเทียมที่เราเก็บไว้ นะจ้ะ นี่เป็นครั้งแรกเด้อจ้ะที่ลองแบบนี้ แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บแนะนำจ้ะ เมนูนี้แซ่บอีหลี แปลกใจอยู่จ้ะว่า เราแบบบ่ได้ตามขั้นตอนตามคือจั่งมืออาชีพเขาแนะนำเนาะจ้ะเราก็ก็แซ่บอยู่จ้ะ นี่ถ้าให้สุกเนาะจ้ะ เรา ใกล้สิเสิร์ฟแล้วเราก็มาใส่ไอ้ ใบมะกรูดเนาะจ้ะใบมะกรูดนี่ก็ เอามาจากแช่แข็งใส่เข้าไปเลยจ้ะ บ่มี บ่มีเชื้อโรคเนาะจ้ะเพราะว่า อาหารแช่แข็งเนาะจ้ะ พอดีแครอท อันนี้เป็นออร์แกนิกแครอท
Yesterday I was
หวานอยู่แล้วเนาะจ้ะบ่อยากให้สุกหลายก็เลยใส่ทีหลังเนาะจ้ะ
So I went out two days.
อ่าสุดท้ายเรามาใส่ ดอกไม้เนาะจ้ะดอกแมกโนเลียจ้ะ เป็นแต่งหน้าเนาะจ้ะ
Hope it's more to add, what to add like
นี่ ใส่ไปเลย ดอกแมกโนเลียเมื่อวานว่าสิ เฮ็ด อั่น ซุปแป้งทอดมานะจ้ะ บ่มีเวลาก็เลยสิใส่ แกงเขียวหวานเลยจ้ะ
How much you and
มา กิน แกงเขียวหวาน ตกแต่งด้วยดอกแมกโนเลียนำกัน นี่จะเรียบร้อยแล้ว มาเลยจ้ะ แกงเขียวหวาน ตกแต่งหน้าด้วยดอกแมกโนเลียเนาะจ้ะ มากินนำกันจ้ะข้าวเที่ยงจ้ะ แล้วก็มี ต้ม ขาหมูนำจ้ะ มาเด้อจ้ะ กินข้าวนำกันแซ่บๆ
This one is Pong's.
Yeah, curry chicken. Everything is lovely.
Mm, mm, mm. It's nice, yeah.
Remember, eat use.
Okay, let's try to see if it's working.
อันนี้รอบเย็นจ้ะเฮ็ดซุปแป้งทอดเนาะจ้ะ ตอนแรกแป้งสิออกเหลวไปเนาะจ้ะก็เลยบ่ติดกับเอ่อกระเทียมแต่ว่าหมู่คนจีนก็ว่าแซ่บอยู่จ้ะ เติมแป้งเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นแป้งเฮ็ดขนมปังจ้ะที่จริงถ้าแป้งโกจิแซ่บก็จ้ะคิดว่าแป้งโกจิแซ่บก็แป้งข้าวข้าวโพดหรือว่าแป้งข้าวเนาะจ้ะสิแซ่บก็สิอั่น
Mm, nice.
แป้งอันนี้มัน
More taste more
เนื้อมันบ่ละเอียด เนาะจ้ะสู้แป้งข้าวโพดบ่ได้สิแซ่บก็คิดว่า
fried rice.
นี่จ้ะแซ่บอยู่เด้อจ้ะแกงเขียวหวานก็แซ่บซุปแป้งทอดก็แซ่บจ้ะดอกไอ้กระเทียมป่าเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดได้หลายอย่างอีหลีจ้ะมื้อนี้ปีนี้กินคุ้มอีหลีจ้ะเฮ็ดเกือบซุอย่างอโลดจ้ะเฮ็ด
Yeah, a little bit more flour in it.
คิดฮอด เมนูใดที่คิดออกเฮ็ดหมดลองเฮ็ดหมดเลยจ้ะนี่จ้ะแซ่บอยู่เด้อจ้ะหมู่คนจีนก็ว่าแซ่บจ้ะบ่แม่นบ่แม่นว่าแต่เฮาว่าแซ่บกันเถอะมีคน อื่นว่าแซ่บนำจ้ะ
See if it's ready or not. You want to taste the flour? Be careful though, it's very hot.
อีกเมนูที่แซ่บคือกันจ้ะลวกดอกกระเทียมให้สุกเนาะจ้ะเอามาใส่ห่อเวียดนามเนาะจ้ะเมี่ยงเวียดนามกับผักสดอย่างอื่นๆอบไก่อบหมูเนาะจ้ะอันนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะแนะนำอีกเมนูเนาะจ้ะเนาะ